ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอีหยัง ย่านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป โดยบ่มีเจ้า ย่านต้อง
จอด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 โอ้โห
โอ้ยเอียงแล้วครับไอ้
มึงเมาป่ะเนี่ย
ผมไม่ได้เมาเหล้านะครับ ผมเมารัก
เมาลักมึง ขับอะไรมาสองคนเนี่ย
บ้าบอกผมมาผู้เดียวไอ้บอกซุ่มสี่ซุ่มแปดไหลผมมาผู้เดียวได้นี่
ผู้ว่าที่เขาค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนี่ต้องสวมหมวกกันน็อก มีสแกนประวัติมีบ่ขอเบิ่งแหน่
โอ้ประวัติบ่ครับ เดี๋ยวจะพาไอ้ฮะ
เดี๋ยวว่าคงชื่อว่าโค้ดมีบ่
อ๋อมีครับ
เดี๋ยวสแกนหน่อยครับ
เอาโคตรบ่ครับ
ผ่าน
แต่ว่าหมวกผมมีแล้วไอ้
หมวกบ่มี
เป็นยังไง
เป็นจังไหนเดี๋ยวเอาให้สองใบเลย
สองใบยังไหนคนมาผู้เดียวจะมาสองใบยังไหนเป็นบ้าบ่
เอา ได้หมวก
ครับ ใส่หมวกก็ได้วะ
ขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวกโอเคไหม
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ มีคนจ้องจะเล่นคุณอยู่